เค ขอแบบเต็มกระดานเลยวัยรุ่น อื้อหือไม่มีตัวไปต่อ อืม อืม ขอเต็มกระดาน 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 โอ้โห รายนี้ลุ้นยากลุ้นยากครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บอืมข้าวหลามตัด อืม ไม่มีตัวต่อโอ้ยได้ลูกแก้วสามลูก เอาเรื่อง ขอแบบเต็มกระดานได้ไหมอืมกระถางแม่มดตรงนี้มาได้สองใบแล้วไม่มามีให้เรื่องสามใบแล้วรู้เรื่องนะท่านผู้ชม เอาจัดไม่มีตัวต่อ อืมยังได้อีกหนึ่งสองลูก มา มา อืมขยายอาณาจักรแล้ว ขอแบบเต็ม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อรีวิวและแนะนำการเล่นเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควร
กราบสวัสดีครับมาพบกับน้องหรามอีกแล้วเช่นเคยนะจ๊ะน้องๆหนูๆอายุต่ำกว่าสิบแปดไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะมาไม่พูดเสียเวลาเลยนะจ๊ะมากับค่าย พี จี เกมแม่มดนะจ๊ะวันนี้ มา โอมมรึกกึยมรึกกึยมรึกกึยครับอมเพียงครับจะมาไหมนะ อืม อืมอย่าทำไม่อยากแล้วจากไปนะอีกแค่หนึ่งอันอีกแค่หนึ่งอันนะท่านผู้ชมอีกแค่หนึ่งอันเท่านั้นอืม เลยไปท่านผู้ชมเกินไปแม่มดเกินไปทำไม่อยากแล้วก็จากไปแล้วอืม รู้เรื่องครับผมโอมมารึกกึยครับผม ลูกแก้วมาแล้วสองลูกว่าไงครับผมอืมของแท้ ขยายหัวใจไปอีก I love you อืมขยี้ตาอีกทีนึงขอเต็มกระดานเลยนะจ๊ะ มาไม่เต็มยังได้อีกหนึ่งลูกอืมน้องโพครับผมน้องโพน้องโพน้องโพอืมขอเต็มแถวนะวัยรุ่นโอ้โห ไม่มีเลยช็อตนี้ไม่มีเลยเสียใจจุง ได้ไหมได้ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ลูกแก้วอีกสองลูกมา มาโอ้มันก็กึยมันก็กึยมันก็กึย ขอแบบเต็ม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  ได้อีกสามลูกมา รู้เรื่องกระเบื้องแตก อืม มีต่อสิครับ ช็อตนี้ว่าไง อืม รู้เรื่อง สองลูกครับผมมาอีกแล้วสองลูก ขยายอาณาจักรไปแล้ว อืมหัวใจ ขอหัวใจได้ไหมหัวใจไม่มา อยากกับได้เต็มกระดานเลยนะท่านผู้ชมโอ้ย โอ้ยกระถางแม่มดกระถางน้ำมนต์มาแล้วครับผม อีกแค่หนึ่งอัน ปึ๊บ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 เรียบร้อยครับผมทำไม่อยากแล้วก็จากไป แต่ไม่เป็นไรครับผม ก็มาดีอยู่นะ มาดีเลยถือว่ามาดีเลยโอเคเลยนะจ๊ะ ของแท้ สามห้าห้าครับผม ขออนุญาตขยับเบ็ดหน่อยนะท่านผู้ชมปึ๊บไปเลยครับผมตามสเต็ปน้องรามเลยนะจ๊ะ โอ้มันกึกกึยมันกึกกึยครับผมไม่มีตัวต่อ โอ้ลูกแก้วสามลูกโอเค ขอแบบเต็มกระดานเลยวัยรุ่น ไม่มีตัวไปต่อ อื ม อืมขอเต็มกระดานขอเต็มกระดานขอเต็มกระดานโอ้โหรายนี้ลุ้นยากลุ้นยากครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บอืมข้าวหลามตัด อืม ไม่มีตัวต่อโอ้ยได้ลูกแก้วสามลูก เอาเรื่องขอแบบเต็มกระดานได้ไหมอืมกระถางแม่มดตรงนี้มาได้สองใบแล้วไม่มางี้ให้ได้สามใบแล้วรู้เรื่องนะท่านผู้ชม เอาจัดไม่มีตัวต่ออืมยังได้อีกหนึ่งสองลูก มา มา อืมขยายอาณาจักรแล้วขอแบบเต็ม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  อืม อืมเอาเรื่องจ้ะ ของแท้ครับผมอืม เอาเรื่อง บอกเลยว่าของแท้ครับผมสวยงามครับผมสวยงามพระรามแปดจริงๆนะท่านผู้ชม ยาวไปยาวไปครับผมสามห้าแปดนะจ๊ะ อืม ไปต่อครับผมเกมแม่มดนะจ๊ะ อินเดียนะจ๊ะอืมอันนั้นมันอินเดียนะจ๊ะ โอ้ย ขอแบบ โบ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 อืมลูกแก้วมาแล้วอุ้ย กระถางมาแล้วสองอันอุ้ยกระถางสามอันจนได้ท่านผู้ชม อืมเอาเรื่องจัด อืมตืดตืดตืดอืมฟรีเกมมาแล้วท่านผู้ชม เอ๊ะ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 ของแท้ผม เอ๊ะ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  เอ้า ค้างเฉยท่านผู้ชม อืมก่อนจะมาคิดว่าค้างไว้แล้วนะฟรีเกมไม่ได้ซะแล้ว โอ้ค้างนานแล้วเกินหัวใจเสียเลยท่านผู้ชม ฟรีเกมเข้า เอาเรื่องจัด นิ่งไปแล้วครับผม นิ่งไปแล้วผมอืมมาแล้วผม แจ่มโบ๊ะขอแบบแจ่มๆลูกแก้วสามลูกอืมขอแบบเต็มกระดานวัยรุ่นขอเต็มกระดานอืมต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆอืมไม่ยอมต่อเสียใจ ยังเหลืออีกหนึ่งลูก ไม่มี ไม่มีโอกาสเสี่ยวเลยท่านผู้ชมอ๋อ อ๋อใจละลายท่านผู้ชม โอ้โห ว้าวไปเยอะครับท่านผู้ชม อืม ตามมาหน่อยลูก ตัวต่อไม่ถึงกันเลยยังได้อีกหนึ่งลูกมีตัวต่อไปไม่มีอีกโอ้ ใส่เจเสียใจกันรอบสุดท้ายว่าไงโอ้โห ไม่เป็นไรท่านผู้ชมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ห้าศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็เอาเรื่องครับวันนี้ต้องกราบตัวลาไป